ได้แล้วได้แล้วโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดดยัง
ยังยัง
อ๋อโอเคตกใจ
ยัง
โดดได้ไงพี่ไม่เข้ากันอ่ะผมก็ยังไม่โดดดิ ไปโดด
ผมกดอัดคลิปไม่ทันไม่ใช่หรอก <laughs> พอบอกโดดปุ๊บเดียว
เออว่ะผมก็ลืม ผมก็ลืมบันทึกลืมอัดว่ะ
ผม เฮ้ยเดี๋ยวผมอัดเอง
โอ้ตัวนี้คนเยอะพี่
โอ้เยอะ
อัดก็เห็นแต่พี่ดิโจ
เยอะ ก็ใช่อะดิ
ได้ยินพวกผมได้ยินแต่เสียงแต่เสียง อัดตัวของผมเองดิ
<laughs> โอเคโอเค
โจ
มีอีกวิธีหนึ่งอะที่เราจะอัดมอนได้อะ
อ่าผมได้แล้วพี่ อะไร
ผมตาย
พี่ต้องตายแล้วติดตามผมอ่ะเออ
<laughs> โอ้ยอยู่ไม่ไหววะตีหนึ่งเต็มๆเลย
งั้นเดี๋ยวผมยิงถังเลย
ให้ผมยิงถัง
เอาใครใครมาลงข้างหน้าผมเนี่ย
ให้ผมยิงถังใช่ไหม
แอม มาแย่งพี่นะ
นี่ <laughs> มอนมอนเสียงดังเวลาเขาตอบเขาตอบแบบ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนได้ยินไง
เอาแล้วพี่ไปอะไรนู่นน่ะ
ใคร
พี่แหละ
ผมมาดูแลเพื่อนนี่ไง
โอ้ย อ่าเอ้ยตกใจหุ่นไล่กามันจะช่างมาทำแปะอะไรวะ
เออไอหุ่นไร้กานี่ทำผมผมตกใจยิงไปหลายทีแล้วนะ
อ่าไม่ได้อยู่ในทุ่งนาซะหน่อย <laughs>
ผมนึกว่าคนอ่ะ
พี่หลอนกับผมอีกเหรอ
ผมเห็นปุ๊บผมปึ้งอ้าว
ผมหลอนแต่ผมไม่ยิงนะเว้ย
ไม่ใช่ ไม่รู้ตอนนี้ขนาดขนาดเพื่อนวิ่งมาผมยังไม่มั่นใจเลยว่าไอ้นี่ ว่าว่ามันชื่อมันซ้อนซ้อนตัวละครอื่นซ้อนซ้อนศัตรูเราหรือเปล่า ผมยิงก่อนอ่ะยิงก่อนแล้วค่อยถาม อ้าว
อ้าว
บอก โอ้โหตายแล้วพี่
อ้าวเพื่อนไม่ไม่ได้ลงตามพี่มาเหรอพี่นัน
ก็วิ่งกันมาอยู่
ที่ไหนบอกดูแลกันดูแลกันยังไงเนี่ยฮะ
ไม่รู้เลย โดนลุมพี่โอ้โห
เหรอ
เฮ้ยใครวิ่งอะ
ใช่
มักกี้
ไม่ลงได้ไงเพราะว่ามันมันลงมาตั้งกี่ตี้จากซีกนู้นเดี๋ยวมันก็มานี่จะบอกให้หนีไม่พ้นหรอกมอน
ตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ไปนู่นเดี๋ยวเราก็ไป ทางอู่เรือ
ปัญหาคือผมยังไม่มีปืน
ตามชั้น
เอ อาร์ เลยเนี่ยผมได้แค่ชาร์จใกล้
ผมก็ยังไม่มี ผมได้ลูกซองกระบอกเดียวเนี่ยมามามาพี่
ๆเออเหมือนกัน
ไปนู่นไปนู่น ตามหลังตามหลัง บ้านแอลบ้านแอล
เฮ้ย เอาละได้ เอ อาร์ มากระบอกละ
โอ้พี่ยังได้ผมยังไม่ได้เลย
ไวจัง
พี่พี่ไข่ตุ๋นยิงหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไข่ไปตุ๋นกินวันนี้
<laughs>
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นพี่มือตกมากเลยอะ
โหผมก็ตกปกติกลางวันผมเล่นผมไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้พอเก็บครบชั่วโมงผมก็ออกเลย แบบมัน เบื่อ <laughs> บอกไม่ถูกมันเบื่อ
อืม เบื่อเลยไม่มีผมมาดิโอ้โหเล่นไปก็ตายพี่ ก็เบื่ออยู่แล้ว
ไม่มันได้ที่หนึ่งจนเบื่อ
โอ้โหเจอแต่เจอแต่บอทอะดิ
โอ้
ก็บอดอ่ะดิ กลางวัน จะไปเจอคนที่ไหน
นี่ไงพี่ เอ็ม หนึ่งสี่เอาเปล่า
เอ็ม ไม่เอาได้นี่แล้วได้ ได้แล้วปืน เอ อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม แปด มันอย่าลืมดิว่าผมใส่ส้ม
เนี่ยสไนไงเอาเปล่าสายซุ่มอะเล่นเปล่าคา
โอ้ยไม่เอาส้มคือไม่ซุ่มซุ่มไม่สู้กับใครไม่ได้ซุ่มสู้ใคร
<laughs>
โอ้โห
ไม่รู้ดิเวลาเล่นเราถ้าเกิดหัวเบอร์เบอร์มันจะเล่นไม่ค่อยดีหรอก
เออ
เวลาแบบเบอร์เบอร์ มันไม่เพลินมันเล่นแล้วซีเรียสแล้วมันก็ไม่ค่อยสนุก บางทีเล่นผมก็หาแบบ เล่นกับเด็กด้วย เด็กมันบางทีเด็กหมายถึงเด็กแบบเด็กที่มาเล่นนะนะเล่นสนุกดิ แหมไอตอนยิงกอกซิล่าตก
เจอเด็ก เจอเด็กเกรียนเด็กทำไง
เด็กเก่งผมก็เงียบๆดิ ไม่พูดอะไรกับมันมาก
สโคปไปอยู่ในหมดวะ ได้กระทะแล้ว อย่างเยอะอยู่ว่ะ
จะมีใครลงอู่เรือไหมเนี่ย
โอเค
มันไปทางไหน
ไม่มีพี่ นี่ผมอยู่ทางนี้เขาใหญ่เนี่ย พี่ไปอูเรือเหรอ
มีมัดสั้นสาม ไม่ไปผมมาแค่บ้านฟาร์มแล้วผมก็จะหมุนตัวออก
โอ้ได้แล้วครับ
ไม่ไปหรอกอู่เรือ
โอเค เดี๋ยว
ตะขอบ
ผมกำลังมุ่งหน้าจะกลับไปที่เดิมแล้ว
เคซี่ฟาร์ม
อะไรแพม
อ่ะ
กระเป๋าสองมัดสั้นสามเก็บไปให้แล้วนะ
ตะขอพี่ ขอพี่
ฟิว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  ถังน้ำมันเอาเปล่า ไปพี่วงไกลอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวตาหน้าผมจะเปลี่ยน
ผมเล่นจะไม่อยากกินแน่เลย มันก็ตุก
ถ้าตอนนี้ผมเล่นลูกซองไม่ได้เรื่องเลย ผมว่าระยะมันปรับใหม่อ่ะเออมันปรับระยะใหม่แล้วผม
เหรอ
เหมือน
นี่เล่นเอ็ม พี เด้
ก็ เอ็ม พี สี่สิบ ตอนนี้จะจะเล่นได้ดีกว่าเยอะเลย
แพมยิงอะไรแพม
แต่
โอ้ตกใจหมด
แต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวเป็นไอ้นู่นกันไอ้มิเกลหรือไอ้ตัวที่ เคหลีอะไรพวกนี้กันเพราะผมจะเก็บกระสุนในอาร์ได้เยอะหน่อย ไอ้นี่ใช้มิเกลไม่ได้เรื่องไง เก็บกระสุนได้น้อย
ชีวิตส่วนหนึ่งอย่างน้อยชีวิตส่วนหนึ่ง ก็ช่างมันก็ช่างมัน
ถามถามแพมซะก่อนว่าหมอกเป็นเพื่อนเราขนาดไหน เราได้ที่หนึ่งเพราะหมอกมาแล้วนะ
ไป
ถามถามแพมไป
หมอ
ได้ เล่นแบบทั้งฉากมันไม่มีเลือดไม่มีเลือดให้เก็บสักเท่าไหร่อ่ะพอได้เลือดปุ๊บก็ยิงโดนเลือดลดกันอีก แทบตาย
Thank you ขอบคุณมากครับผม รักเธอที่สุดรักเธอไม่มีวันหยุด
ม่อนจำเพื่อนที่ชื่อไปไปไปได้ปะที่ชื่อนัดอะที่ผมเคย
ได้ได้ได้
แล้วก็ ฟูฟูหลิงอะ
เอาใครมาอัพเกาะไปแล้ววะ
เอออยู่ดีๆแคนเขาก็แตกกันเฉยเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีๆเขาก็ไม่เข้าแคนออกแคนมาแล้วก็ไม่เข้าแคนใครฟูหลิงก็ไปอยู่แคนอื่น แตกกระจุยกระจายเลยอะ
เออ
ผมได้ยินแว่วๆตั้งนานแล้วแหละผมฟังอาการแล้วเหมือนจะแตกตั้งนานแล้ว ผมว่าเขาอาจจะจริงจังกับเกมมากไปหรือเปล่า
เออ เล่นซีเรียสเครียดไปไปไม่รู้จะเล่นไปทำไม
ผมว่าบางทีแคนมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรอ่ะคือแคนมัน
เล่นเกม เออ
ถ้าถ้ากลุ่มเพื่อนมันอยู่ได้ก็อยู่ได้ใช่ไหม
ใช่เล่นคลายเครียดกันแค่ไปคุยกันกับเพื่อนนะ
เขาอาจจะซีเรียส
ทีนี้ผมยังว่าอยู่เนี่ย
เพราะเกมมันก็เล่นวนอยู่แค่นี้แหละ
มีแต่คนมาขอเข้า คนมาขอเข้าแคนเต็มเลยเนี่ยผมนะมีแต่เวล
ใช่ใช่เห็นแล้ว
เวลเวลห้าเวลหกเวลสิบกว่า
<laughs> ก็เข้าแล้วถ้าแต่แต่ถ้า
ผมผมก็รับนะบางคนผมก็รับนะ
แต่ถ้า on
สิบกว่ายี่สิบกว่าผมก็รับแล้ว
รับรับไปเลยแต่ว่าถ้าถ้าแบบอยู่อยู่อยู่แบบ on ไม่บ่อยอ่ะก็ต้องเตะ on on แบบ on มอนเอาเบสเซนสามเปล่า
ได้แล้วพี่
แพมเอาเปล่าแพม
แต่ได้จับเอาจิบเบี้ยเย็บได้โซน
วันนี้ฟังเสียงแพมนี่โอ้โหเหมือนผู้ชายมากเลย
อ้าวก็ผู้ชายพี่แพม
อ๋อเหรออ๋อผู้ชายจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเค ผม เหมือนเลยอะ
ช็อตกันไปไหนช็อตกันโอ้โห
มีของไหมมอน
ขึ้นไปแล้วเหรอ
ยังยังเนี่ยลงมาตาม
ขึ้นไปแล้วเหรอ
ลงมาตามหรือลงมาตายก็ไม่รู้
ไปเลยพี่มาแล้วหมอกมาแล้ว
เอาไป ตัวผมตัวนี้วิ่งช้าเดี๋ยวจบเกมนี้แล้วผมสลับตัวกันนะ
โอเคพี่ ไม่ใช่ปัญหาครับ
สลับเป็นตัว อีโบลามากัน <laughs> ปาโลมา <laughs> เรียกไม่ถูก
ผมใช้ปลาโลมาอยู่ผมผมไม่เปลี่ยนเลยผมใช้ปลาโลมาชอบไม่ต้องเปลือง กระเป๋าเก็บกระสุน
ผมเอาเคลลี่ใส่ปาโลมาไปแล้วแล้วก็ปาโลมาใส่เคลลี่ไปแล้ว แต่ว่าเคลลี่ตอนนี้พอดี
เหรอ ผม ผมเอาผมเอาปลาโลมาเออผมเอาเคลลี่ใส่ปลาโลมาอยู่
เออนั่นแหละเล่นมันแล้วอย่างนั้นอ่ะ ไอ้มิเกลนี่เล่นไม่มันเลย
โอ้ยมิเกล
มันก็โอเคเวลาเจอบอทอะผมไม่ต้องเติมเลือด มาเจอสถานการณ์จริงนะโอ้โหวิ่งอย่างกับ เรื่องของเรื่องก็อัพตามกระแสเขา ไม่เก็บกระสุน
อืมไข่ตุน มันไปยิงกันอยู่ไหนวะ
เออมันก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยระบงระเบิดไอ้วอโอ้มีก้อนหนึ่ง
ให้ระเบิดสองก้อนนะปะ มันไปยืนใกล้ๆถังแดงนี่
นี่นี่นี่พี่พี่พี่ วิ่งขึ้นมาจากมัสกิสองตัว
กำลังไป
ตรงบ้านแอล ดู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 วงบ้านไม้นู่น สิบห้าสิบห้า
โอ้เจอละ
สิบห้า
ไปลงรถแล้วนี่
เออ
เปิดเปล่าเปิดเปล่า
สองตัว ผมยังไม่เจอมันเลยมันอยู่ไหน
นี่ลงรถบ้านไม้เนี่ย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าจุดก่อนประจำจุดก่อน
ต้องรอหมอกบีมาถึงจะได้ยิงมัน
หลังเสาไฟฟ้าก่อน
มันซุ่มเลยวะมันไม่ออกเลยอะ เอาออกแล้วออกแล้ว
ออกมาแล้ว
ยิงต่อเลยผมอัดกับเดี๋ยวผมจะอัดไอวอลไปเรื่อยๆ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้าน
เยอะ
เดี๋ยวมันต้องออกมา ออกไหม เมื่อกี้ตายปะ ผมตายหนึ่งอ่ะ
มันปาระเบิดใส่ตัวเองตายแล้วพี่
อ่ะเหรอ
เออระเบิดสองก้อนอ่ะมันปาใส่ตัวเองตายแล้ว
ไอ้นี่ มันซาดิสว่ะ ผมกะ
มันฆ่าตัวตายเลย
ผมกะอัดไอวอลมันอะ ตายแล้วมันก็ไม่ให้กระสุนเอ
มันฆ่าตัวตายมีคนเรียก drop นะพี่ข้างบนสองสอง drop เลย
ผมจะเอากระสุน เอ อาร์ ก็เอาไม่ได้ดิ
นั่นไงเรียกอีกแล้ว
เอาไงจะไปไหม
ไปดิพี่ ต้องเข้าวงแล้วพี่
ไอวอล อยู่ตรงนี้ก็อยู่ในวงแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ย อ้าวมาเอาดอบแล้วมันมาเอาดอบแล้ว มันต้องมาบ้านกลางแน่ๆเลยเนี่ย อ้าวเลมอนไปบ้านแตกเหรอป่ะไปบ้านแตกก็ได้
ใช่
บ้านแตกก็ได้จะได้ดูแลงั้นโอ้โห เลดโซนอย่าเพิ่งไปเลย
มันอยู่ไหนวะ หกตัว
ลูกซองรู้สึกตอนนี้อรรถรสลูกซองแบบหมดอารมณ์เล่นไปนานเลย
ไข่ตุ๋นสังหารนี่ก็
ไก่ตุ๋น
อยู่บ้านเอลอยู่โรงพยาบาลตรงโรงพยาบาลหรือเปล่าวะ แม่วงไปทางมันอีกจริงๆด้วย
แถวล่างเหรอ ห้าตัว
น่าจะมีตี้ไข่ตุ๋นอ่ะสี่ตัวมั้ง
คิดว่าไง ก็มีบ้านฟาร์มเนี่ย
ใช่
นู่นนู่นข้างล่าง ข้างล่างมีเปิดประเด็นบ้านแอล เราไปบ้านฟาร์มไหม
มันอยู่ไหนพี่
ข้างล่างบ้านแอลม่อนมานี้ก่อนก็ได้ รอวงก่อน
เหลือเหลือสี่ตัวแล้วพี่
มันยิงกันเมื่อกี้ยิงไปตัวนึง
ไม่มันยิงยิงหลอกมันยิงหลอก
อ้าวนี่ไงตายแล้วนี่ไง มอนยิงหรือใครยิง มอนเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว อยู่ในบ้านแอล สองตัว มันเหลือสองตัวพี่
เอ ไม่มีสโคป โถ่วง เอาไงพี่ม่อน
ลุยดิครับ
ให้ผมไปซิกโรงพยาบาลแล้วค่อยไปหรือว่าไง
ใช่ใช่ใช่พี่ไปพีกนู้นอ้อมไปที่นู้นก็ได้
โอเครับทราบ
มันเห็นผมแล้ว เหลือตัวเดียวพี่
อยู่ชั้นสองอยู่ตรงบันได
อยู่บนบ้านแอล
ชั้นสองตรงบันได มันอยู่ตรงบันได เดี๋ยวผมเฟี้ยงระเบิดเข้าไป
เอาระเบิดขว้างไปดิ ระเบิดขว้างไปดิ ใครมีระเบิดนะ นั่นไงนั่นไงมันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง โดนยิงเลยพี่ อ๋อดึกระเบิด ไม่ถึง
เฮ้ยม่อนระวัง
ระวังพี่ระวัง
เรียบร้อย เรียบร้อย
เหมือนจะไม่ได้สักคิวเลยนะอ๋อยังได้เว้ย
ไม่ได้ฆ่า เออ ได้ผมยิงไปเยอะแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้